สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของ Covid-19 ในกลุ่มแรงงานข้ามชาติ รวมถึงต้องการเฝ้าระวังไม่ให้เกิดการระบาดระลอกสองขึ้นในประเทศไทย โดยเฉพาะบริเวณชายแดนแม่สอดจังหวัดตาก จึงได้ร่วมกับจังหวัดตาก พร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มอบหน้ากากอนามัยแบบผ้า และชุดธารน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤต Covid-19 ในกลุ่มแรงงานข้ามชาติ ในอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลโทนายแพทย์อำนาจบาลี ผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ นายกฤษดาบุญราช ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาด และนายอัศสิทธิ์ สัมพันธรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมคณะ จัดกิจกรรมมอบหน้ากากอนามัยแบบผ้า จำนวน สองหมื่น ชิ้น และแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ลิตร ให้กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตาก จากนั้นเดินทางไปมอบชุดธารน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤต Covid-19 จำนวน ห้าสิบหก ชุด ให้กับกลุ่มแรงงานข้ามชาติ และชุดธารน้ำใจ จำนวน สิบ ชุด เครื่องดื่มช็อกโกแลตชนิดผง จำนวน สิบ ลัง ให้แก่มูลนิธิช่วยเหลือทางสังคม เพื่อเด็กและสตรี ณ โรงเรียนอิสลามศึกษา ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
รู้สึกไงบ้างครับที่กาชาดเข้ามาช่วยวันนี้
รู้สึกดีอกดีใจครับ แล้วก็ทำให้คนในชุมชนได้ถุงยางชีพด้วย แล้วก็ได้รับความรู้ข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับโรคร้ายภัยตัวนี้ครับ ครับ
นอกจากนี้ได้มอบเครื่องวัดอุณหภูมิแก่โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตากเขต สอง โรงเรียนละ หนึ่ง เครื่อง เพื่อใช้ตรวจวัดอุณหภูมิให้แก่เด็กนักเรียน รวม หนึ่งร้อยแปดสิบหก เครื่อง